สอนหาดอกไม้ปรุงยาใน map 99 คืนในป่า ซึ่งปรุงเสร็จแล้วก็จะได้ candy กับ potion ต่างๆ นะ ขวดสีเขียวจะเป็น buff ส่วนขวดม่วงจะเป็น debuff อย่างขวดเนี้ยถ้าปาใส่เพื่อนของก็จะตก ส่วนขวดนี้เป็น heal อันนี้พี่แค่ยกตัวอย่างนะมีอีกเยอะเลย ต่อไปเข้าสู่ช่วงหาดอกไม้กัน ก่อนอื่นเลยน้องๆต้องซื้อเมล็ดจากนางฟ้าก่อนนะโดยการเก็บดอกไม้ตาม map 10 ดอกในการปลดเมล็ด 1 ชนิดนะ ดอกที่ 1 Drip Leaf หรือใบหยดน้ำ ในคู่มือบอกว่า found near pond ก็คือพบได้ใกล้ๆสระน้ำนะทุกคน ดอกที่2 Moon Flower จะเก็บได้เฉพาะเวลากลางคืนนะ ดอกนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเลย แล้วเวลากลางคืนจะสวยมาก ดอกที่ 3 Starweed บางผู้บอกว่า use concentrate light ก็คือจะต้องใช้แสงที่มีความเข้มข้นสูงนะ นั่นก็คือไฟฉาย เปิดใส่ไปเลยนี่แน่รอจนตาขยายก็เก็บได้เลยอ๋ออีกอย่าง ดอกนี้พี่แนะนำให้เก็บเท่าที่ใช้นะ ไม่ต้องตุน เพราะพี่เคยตุนแล้วมันบั๊กเก็บไม่ได้นะ เนี่ยขยับไม่ได้ เอาไฟฉายมาส่องมันก็ไม่หายนะ เหมือนตามันปิดไปเลยอะต่อไปดอกที่ 4 Cave Vine Found underground พบได้ใต้ดิน ที่ที่ง่ายสุดเลยก็คือถ้ำเด็กนะ หรือจะเป็นเหมืองถ่านหินถ้ำกบก็มีนะทุกคน ต้นสุดท้ายต้นมันเดรกทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะ Found near Trick or Treat House เจอได้ใกล้ๆบ้าน Trick or Treat เลย อย่าลืมอุดหูนะ
Pull it sharply up out of the pot.
ถ้าชอบคลิปพี่ใจฟูอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ หรือถ้าใครอยากจะให้สอนอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ